The Shock Podcast.
เอาละครับผู้ชมนะกลับมาเจอกับเรื่องราวสยองขวัญกับพวกเราชาวเดอะช็อคกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมรับหน้าที่ในการถ่ายทอดประสบการณ์สยองขวัญที่ผู้ฟังทางบ้านนะครับ ให้เกียรติส่งเข้ามาให้พวกเรานั่นเองครับ เรื่องราวที่ผมจะหยิบยกนำมาถ่ายทอดให้ผู้ฟังเนี่ยได้ฟังกันในวันนี้นั้นต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ หลายคนอาจจะเคยโดยสารรถแท็กซี่ แล้วก็จะได้ยินประสบการณ์จากพี่ๆแท็กซี่เนี่ย ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยผมได้ฟังพี่แท็กซี่ท่านหนึ่งเล่ามาให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าขับรถมาเนี่ยอยู่ประมาณ 1 เดือน แล้วก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ ที่ทำให้เขาเนี่ย จำมาจนทุกวันนี้นะครับ วันนั้นเนี่ยเขาขับรถกะกลางคืน ขับรถวิ่งไปเส้นทางตามปกติของเขาเนี่ยนะครับ แถวเส้นราชดำเนิน แถวเส้นย่านฝั่งธน พี่เขาจะอาศัยเส้นนี้ในการวิ่งรถ คืนนั้นเนี่ยเขาได้รับผู้โดยสาร มาจากตรงที่ที่หนึ่ง ซึ่งผมขออนุญาตไม่บอกสถานที่แล้วกันนะฮะ ผู้โดยสารคนนี้เนี่ยเป็นชายสูงอายุประมาณสัก 50 กว่าๆจากที่พี่เขาเล่าให้ฟังนะ แต่งตัวภูมิฐานใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กนะ ผมสีดอกเลาใบหน้าดูมีกระแล้วก็เป็นคนที่ดูเหมือนกล้านชีวิตมาเยอะมาก พี่ผู้โดยสารคนนี้เนี่ยให้พี่แท็กซี่เนี่ยไปส่งตรงแถวแถวย่านฝั่งธน นะก็ขับรถไปตามเส้นถนนราชดำเนินนะฮะ วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้ามสะพานปิ่นเกล้า ขับมาไปเรื่อยๆนะก็ผู้โดยสารกับแท็กซี่ก็มีการคุยกันไปตามปกตินะฮะก็คุยกันเรื่องราวเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยกันไปเรื่อยๆ จนมาถึงบริเวณทางที่จะต้องไปส่ง ซึ่งพี่เขาบอกว่าเส้นนั้นเนี่ยเป็นเส้นที่เขาไม่คุ้นเคยมาก่อนเลย ระหว่างที่ขับรถไปก็ได้มีการถามทางคุณลุงท่านนั้นว่าไปทางไหนต่อให้เลี้ยวทางไหนนะฮะก็ลุงบอกว่าขับไปทางเนี้ยฮะขับไปถึงตรงซอยนี้เนี่ยเดี๋ยวให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยพอไปถึงตรงบริเวณปากซอยก็ต้องบอกว่าเป็นซอยที่ค่อนข้างมืด ไม่มีไฟส่องสว่างแม้แต่ดวงเดียวนะพี่แท็กซี่เขาก็อารมณ์ด้วยความรู้สึกกลัวเหมือนกันเพราะว่าได้ยินข่าวว่าบริเวณแถวๆนี้เนี่ยมักจะมีการจี้ปล้นแท็กซี่กันอยู่ค่อนข้างบ่อย แต่ก็คงไม่คิดว่าผู้โดยสารที่เขานั่งมาเนี่ยจะทำร้ายเขาได้เพราะว่าดูท่าทางจะสูงอายุก็ขับเข้าไปในซอย ระหว่างที่ขับไปก็มีความรู้สึกแปลกๆอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะทำไมพอเข้ามาในซอยนี้เนี่ย คุณลุงคนนี้ไม่พูดไม่จาอะไรเลยได้แต่นั่งเงียบ ถามอะไรก็ไม่ตอบ พยายามจะชวนคุยก็ไม่พูดก็ขับมาจนถึง ท้ายซอยซึ่งเป็นซอยแยกเล็กๆเข้าไปตรงบริเวณสวนลุงคนนั้นบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ซอยนี้แหละ พี่ก็บอกว่าลุงเข้าไปซอยนี้เข้าไปอีกลึกไหมนะฮะถ้าเข้าไปอีกลึกเนี่ยผมขออนุญาตส่งลุงตรงนี้ได้ไหมเพราะว่าผมกลัวที่จะกลับรถออกมาไม่ได้ ลุงคนนั้นก็บอกว่าเข้าไปได้เลยในนี้เนี่ย ไปถึงเดี๋ยวจะเป็นบ้านลุงอยู่ท้ายซอยเดี๋ยวพอหนูไปส่งลุงเสร็จเนี่ยนะออกมาเดี๋ยวมีผู้โดยสารผู้หญิงเนี่ยรอที่จะโบกรถอยู่ข้างนอก พี่แท็กซี่ก็สงสัยว่าเฮ้ย มันจะเป็นจริงอย่างนั้นเหรอก็ขับรถเข้าไปไปถึงก็เป็นบ้านไม้เก่าๆฮะคุณผู้ชมฮะเป็นบ้านไม้เก่าๆนะดูทึมๆพอส่งลุงคนนั้นเสร็จก็ขับรถออกมา พอขับรถออกมาเลี้ยวออกมาจากซอย ก็เป็นดังอย่างที่ลุงเนี่ยเขาว่าจริงๆฮะออกมาช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเวลาประมาณสักใกล้ๆเกือบเที่ยงคืนละ มีผู้โดยสารผู้หญิงเป็นป้าคนหนึ่ง ยืนรอโบกรถ อยู่ตรงหน้าปากซอยจริงๆ ซึ่งมันยังทำให้เขาฉงนแล้วก็สงสัยเป็นอย่างมากฮะ พอรับผู้โดยสารเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณป้าท่านนั้น ก็พูดมาคำหนึ่งซึ่งทำให้เขาตกใจมากเลยว่าไอ้หนู เอ็งเข้าไปส่งใครในนั้นน่ะ พี่แท็กซี่ก็บอกว่าเข้าไปส่งลุงคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยป้ามีอะไรเหรอเอ็งไม่รู้หรอว่า ข้างใน มันไม่มีบ้านคน มันไม่มีใครเจ้าของบ้านเนี่ย เขาตายไปต้องหลายปีแล้ว พี่แท็กซี่ก็ตกใจบอกจะบ้าเหรอป้าผมเนี่ยรับเขามาจากตรงเนี้ยตรงเนี้ย บอกเนี่ยแหละ แท็กซี่เนี่ย เจอผู้ชายคนนี้โบกรถให้มาส่งที่บ้านเนี่ยบ่อยมาก พี่แท็กซี่ก็ตกใจก็เลยถามไถ่แล้วก็คุยกับป้าว่าแล้วป้ารู้เรื่องราวแล้วทำไมถึงรู้เหตุการณ์นี้ได้ยังไงป้าก็เลยบอกว่าป้าเนี่ยเป็นคนที่สนิทกับลุงคนนี้เป็นอย่างมากป้ารู้จักกับลุงคนนี้มาประมาณ 30-40 ปีแล้วไปมาหาสู่พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาแล้วมาอยู่วันหนึ่งคุณลุงเนี่ยแกป่วย แล้วแกก็นั่งรถแท็กซี่นี่แหละไปหาหมอแล้ววันนั้นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าคุณลุงเนี่ยลืมเอากระเป๋าตังค์ไป แล้วพี่แท็กซี่ก็เลยปล่อยให้คุณลุงเนี่ย ลงตรงบริเวณถนนเส้นราชดำเนิน หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครเจอลุงอีกเลยจนมารู้ว่าลุงเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าหัวใจวาย พอได้ฟังเท่านั้นแหละฮะพี่แท็กซี่ก็รู้สึกตกใจบอกเฮ้ย แล้วป้ารู้ว่าเขามีญาติมีอะไรหรือเปล่าป้าก็เล่าให้ฟังว่าที่บ้านหลังนั้นน่ะ ก็มีแฟนเขาเนี่ยที่ป่วยอยู่เหมือนกันเป็นอัมพฤกษ์ไม่สามารถไปไหนได้หลังจากที่ลุงเขาเสียชีวิตเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ ว่าป้าคนนี้ หายไปไหน จนมี คนมาเจอศพป้านอนเสียชีวิตสภาพเหลือแต่โครงกระดูกอยู่บนบ้าน พี่แท็กซี่ได้ฟังเท่านั้นแหละฮะถึงกับขนลุกไปหมดเลยแล้วก็ย้อนกลับไปถามป้าอีกว่าแล้วทำไมป้าถึงรู้เรื่องราวละเอียดขนาดนี้ ป้าพูดออกมาคำหนึ่งฮะ เล่นเอาพี่แท็กซี่เองก็ดีรวมไปถึงผมที่ฟังเรื่องราวในวันนั้นเองก็ดีถึงกับตกใจ เพราะป้าพูดออกมาว่า ก็คนที่ตายในบ้านน่ะ ก็คือตัวป้าเอง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมได้ยินได้ฟังมานะครับผู้ชมฮะต้องบอกว่าต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณนะครับเป็นเรื่องเล่านะฮะที่ผมได้ฟังมาจากพี่แท็กซี่คนหนึ่งนะครับที่โทรเข้ามาพูดคุยกันในรายการเดอะช็อคของเรานั่นเองนะครับ
เดี๋ยวข้างหน้านะครับมาติดตามฟังเรื่องราวสยองขวัญนะครับว่าผมหรือว่าทีมงานคนไหนนะครับจะหยิบยกเอาเรื่องราวประสบการณ์ที่ผู้ฟังเนี่ยเล่ามาให้ฟังมาถ่ายทอดให้ฟังนะครับยังไงฝากช่องทางใน YouTube อันนี้ของเราด้วยนะครับกดติดตามกันไลค์ได้แชร์ได้บอกต่อกันด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ
The Shock Podcast.